แค่นี้เองนะครับ ถ้าคุณอยากจะให้บ้านคุณเป็นบ้านแบบอัจฉริยะ นอกจากคุณจะต้องเสียเงินเสียทองมาเปลี่ยนตรงนี้ ถ้ามันยุ่งยากนัก คุณแค่เปลี่ยนหลอดไฟ ด้านขวามือของผมนะครับ เป็นหลอดไฟ Smart Light นะครับ เปิดได้ด้วยแอปพลิเคชันในอินเทอร์เน็ต ด้านซ้ายมือของผมเป็นหลอดไฟปกติเลยนะครับ เห็นแล้วว่ามันไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ทีนี้พี่เอกจะให้ดูคุณสมบัติมัน เริ่มที่หลอดไฟปกติก่อนนะครับ เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นขั้วใหญ่ปกตินะครับ ก็ถ้าคุณมีระบบบ้านที่เป็นระบบ smart home อยู่แล้ว อย่างที่พี่เอกบอกไปเนาะ คุณก็เปิดปิดธรรมดานะครับ หรือจะเปิดปิดด้วยแอปพลิเคชัน นะครับ อ่า ออกนี่ครับ back อ่าทางนี้คือคุณอยู่ที่ไหนคุณก็เปิดปิดได้ แต่ ข้อด้อยของเขาก็คือถ้าคุณไม่มีช่างไฟนะครับที่จะเปลี่ยนระบบนี้ให้คุณ หรือคุณทำเองไม่ได้นะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณแค่เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ คุณก็ทำระบบบ้านให้เป็นระบบอัจฉริยะได้แล้วนะครับ นี่พี่เอกลองดูอ่ะปิดไฟก่อน ตัวหลอดนี่เป็นหลอด smart light เสียบปุ๊บติดปั๊บนะครับ ประเด็นก็คือเดี๋ยวเราลองมาดู นะครับว่า ในหลอดปกติเนี่ยถ้าพี่เอกสั่งด้วยแอปพลิเคชันนะเขามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกัน นะครับพี่เอกขออนุญาตวางตรงนี้ นะครับ อ่าอันนี้คือขึ้นเลยนะครับ Smart Light นะครับ มีระบบ อาร์ จี บี ก็คือเป็นระบบสีของเขานะครับเล่นเล่นอะไรได้บ้าง อ้าว เข้าไปปุ๊บเราสามารถจะ dim นะครับ แสงสว่างมาก แสงสว่างน้อย ถ้าคุณอยู่ในห้องนอนอยากให้แสงสว่างน้อยๆครับ ใช้สีนี้ได้เลย สีอ่อนๆนะครับ สไตล์แบบมินิมอลมินิมอลหน่อย แล้วก็เป็นสีฟ้าก็ได้นะครับ อ่าแล้วเข้ามาในวงล้อสีปุ๊บ คุณก็สามารถจะเลือกสีได้อีกนะครับ เป็นสีเขียว สีแดง สีม่วง สีน้ำเงิน คือเยอะมากนะครับ หรือคุณต้องการจะจัดซีน นะครับ ว่าสมมุติว่าหลังเนี้ย ห้องเนี้ยครับ เป็นห้องที่เป็น ห้องทำงาน คุณกดปุ๊บ ซีนของห้องทำงานก็จะมาเลยนะครับ เป็นห้องอ่านหนังสือก็ออกแบบสีแบบสบายๆตาหน่อย นะครับ ก็มีซีนเยอะแยะเลยนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ โอ้โห ห้องปาร์ตี้ก็มีนะนะครับ ไป edit ได้อีกว่าห้องปาร์ตี้คุณจะอยากให้เป็นสีไหน แล้วก็เปิดปิดเวลาไหนนะครับ เนี่ยก็เป็นไปตามอันนี้เลย นะครับ ไล่กันไปตามไปตามที่เขาจัดซีนเอาไว้ นะครับ นี่เอง แค่นี้เองนะครับ ถ้าคุณอยากจะให้บ้านคุณเป็นบ้านแบบอัจฉริยะ นอกจากคุณจะต้องเสียเงินเสียทองมาเปลี่ยนตรงนี้ ถ้ามันยุ่งยากนัก คุณแค่เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ กล่องก็ปกติเลย เป็นหลอดขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตในบ้านนะครับ แต่คุณต้องมีหนึ่งตัวนะครับ คือ gateway นะครับ เดี๋ยวให้น้อง insert ตัว gateway มาให้ คุณขอให้มีตัว gateway หนึ่งตัว คุณจะมีหลอดไฟกี่หลอดก็ได้ในบ้านคุณในห้องคุณ คุณสามารถจะสั่งงานผ่านระบบแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยนะครับ เคล็ดลับสร้างบ้านกับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ